สวัสดีครับอยู่กับผมเสี่ยภพรถดั้มซิ่งครับผม กูขอไปกระทืบไปที่หมูก่อน โอเคเรียบร้อย สำหรับคันแรกของ ทีมงานเถ้าแก่เภาเลยนะครับผมก็จะเป็น โคมัสุคันนี้ครับ พี ซี หกสิบ ขีดห้า ซีเรียนสูงครับคันนี้ ก็ ซื้อมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วครับ แกะมาประมาณ สามแสน บาท ทุกวันนี้ก็ยังใช้ดีอยู่ครับผมว่ามีรอยบุบเล็กน้อยนี่ เขาจะทำสีใหม่อยู่นะ มาดู จะทำสีใหม่ครับแต่ว่างานเข้าตลอดเลย ก็เลยไม่ได้ทำสักทีครับ บุ้งกีก็เป็นบุ้งกีร้อยครับผมใบก็สี่สิบเซนครับ เลอร์ ตัว เลอร์ห้าตัว เคเลียหนึ่งตัว ปั๊มก็มีเยอะเลยนะ คาวาซากิ เค แปด วี ครับ หยอก เครื่องก็โคมัสุครับเจแปนครับผมก็รุ่นห้าก็จะใช้ของโคมัสุเลยนะ นี่ครับ เครื่องยังแห้งอยู่ครับแต่ว่าปั๊มก็มีซึมๆแล้ว หม้อน้ำอะไรก็ ยังใช้ได้อยู่ครับก็ กองนี้ครับแปลงเอาครับผม เมื่อก่อนเครื่องจะร้อนมากเลยครับผมแปลงใส่กองใหญ่ครับเพราะผมแปลงอย่างนี้นะ ก็สบายๆครับ เข้ามา ก็นี่ครับภายใน นี่ครับภายในรุ่นห้านะ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเนี่ยเมื่อก่อนมีแอร์ครับแต่ทุกวันนี้ก็ ใส่แอร์ไม่ได้แล้วนะเพราะว่า control ครับมันยืดเกิน มันยืดเกินหัวเก๋ง แล้วทำให้ใส่แอร์ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะชนกระจก เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลย มาถึงแล้วครับผมสำหรับคันที่สอง ของทีมงานครับ มาดูกัน มีไมคโครก็ต้องมีเทรลเลอร์ครับ คันนี้ก็ซื้อมา แสนแปดครับแล้วก็เอามาทำ นี่เทรลเลอร์เองเลย ก็รู้จักกันครับผมทำไปหมื่นแปดครับ ยางแปดจุดสองห้าครับคันนี้ มานี่มานี่มานี่ ก็เป็น อีซูครับ เค เอส ครับ เครื่องร้อยครับคันนี้ ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับผมเพราะว่า ซื้อคันใหม่มาแล้ว ก็จะจอดไว้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกัน เรามาดูคันที่สามครับ คูโบต้าครับ L สามหกศูนย์แปด เอ่อรถที่ทำงานได้นะคันนี้น่าจะเป็นคันเดียวที่มือหนึ่งครับเพราะว่าออกจากศูนย์คูโบต้าสุรินทร์ครับ ดาวมาเท่าไหร่วะ ดาวเท่าไหร่วะลืม ไม่รู้อ่ะเออ ดาวไม่รู้ครับลืมแล้ว ก็ซื้อมาได้ประมาณ เจ็ดเจ็ดแปดปีครับเจ็ดปี ส่งงวดเดือนละเจ็ดเอ้ยปีละเจ็ดหมื่นบาท ปีละเจ็ดหมื่นนะ มาติดเครื่องเสียงนะครับผมของก๊อฟครับ จากแบรนด์ Evo Contraction ของประเทศกัมพูเชีย ก็เป็น L สามหกศูนย์แปด ครับผมเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลยอ่ะเรามาถึงคันช็อตเด็ดของเราครับ คันนี้ครับ เอ่อน่าจะเป็นคันที่ แพงที่สุดในบรรดารถทำงาน ของทีมงานแล้วครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่แปดแสนเก้าหมื่นครับแต่อะไรแต่ง จัดเต็มครับ หมดไปก็ไม่เท่าไหร่ครับสามหมื่น มันเก้าสิบสองครับ แต่ว่า เก้าสิบสองนี้ไม่ใช่จะจบครับเพราะว่าต้อง เอาไปโอนเอง โอนเล่มทะเบียนครับผมก็ประมาณสองหมื่น ประมาณนั่นแหละ สองหมื่นสามหมื่น แล้วแต่จะคุยกันครับ เพราะว่ามันแต่งแต่งเยอะเกิน แล้วก็เขาก็จะ ลำบากใจเวลา เวลาย้ายเวลาโอนครับ โอนยากครับผม ก็คันนี้แกไม่ได้ประมาณสามปีครับ สามปี เจ โอ แปด ซี ครับ สองร้อยสิบ ข้างในก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับดูครับ ซกมกจริงๆเลย สองปีเข้าปีที่สามครับคันนี้ ก็ทำเงินไปเป็นแสนเหมือนกันนะคันนี้ แต่ว่าก็ ยางยังไม่เปลี่ยนครับ ปั๊มลมครับ ธรรมดานะไม่ได้ใช้เลส ถ้าเลสนี่จะสวยจัดเลย ขอท่อก็เป็นแปดสามครับกระทะเลส มันก็มีประมาณนี้เลย รถเรา เราไปดูคันคันที่เท่าไหร่วะคันที่สี่ อ่ะ เราไปดูคันที่ห้าของทีมงานนะครับไม่ใช่คันที่สี่ครับผม เป็นเจ้าซอสพัฒนาครับผม ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีครับ ก็ซื้อมาจากเถ้าแก่ศูนย์ครับเสียศูนย์ทุนเยอะ แกะมาแปดสิบครับ ก็ ผมก็ว่าราคาก็สูงอยู่นะ แต่ว่าอยากได้แหละรถทำงานครับ ไม่ได้รถมาจอด คือถ้ารถมาจอดนี่ก็เราจะต่อราคาเยอะหน่อยแต่ว่า ถ้ารถแบบเอามาใช้งานแบบแบบนี้ครับผม ก็ ซื้อมาเดี๋ยวก็ได้คืนแหละแป๊บเดียว ไม่นานครับไม่คู ภายในก็จะประมาณนี้ครับ เจ้าสอพัฒนาสองครับ กระจกแตกไปครับ เปลี่ยนกระจกไปแล้ว ก็แอร์ยังอยู่ครับ อ๋อ ใบแท็กก็หกสิบเซนครับ roller หกตัวครับ carrier ใช้แค่หนึ่งตัวครับ แต่ว่า carrier นี้ carrier ไม่ได้ใช้แต่เอา roller มาใส่เป็น carrier ข้างบนครับ ก็ เครื่องยนต์สี่สูบครับ ก็อยู่ในรถแมคโครก็จะแปดสิบห้าแรงม้าครับ เพราะว่ามีเทอร์โบครับ ก็เรื่องแตกเรื่องอะไรเป็นธรรมดาครับสำหรับรถขุด ก็ใช้บุกี้ร้อยสี่ครับผม ก็คันนี้เป็นคันที่ห้าครับ แปดสิบหมื่น อ่ะสำหรับวันนี้มาดูคันสุดท้ายของทีมงานครับ ก็เพิ่งออกมาได้ประมาณไม่กี่เดือนครับสองสามเดือนมั้ง ใช่ไหม บอก
ไม่รู้
ก็เป็นอีซูซุครับ หัวก็เป็นหัวเก่าครับ แกะอูมาจากสมุทรสงครามครับ สี่สิบเท่าไหร่วะสี่สิบกว่าๆครับจำไม่ได้ แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องสองร้อยห้าครับ ก็เป็นเครื่องตัวเก่า เก่าทั้งหัวเก่าทั้งเครื่องครับ แล้วก็เอามาประกอบทำสีทำเทรลเลอร์ทำอะไรใหม่ครับ ก็เหมือนกับว่ารถนี้จะเป็นไอ้รถเออ เรียกรถอะไรวะ ลืมละช่างเถอะ <laughs> ก็เป็นคันสุดท้ายของทีมงานครับผม อ่ะก็หมดแล้วครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับผมก็มีประมาณนี้แหละครับ รถทำงานของทีมงานครับ ก็ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ